วันนี้เราจะมาย้อนดูอภิมหาโกงของฝั่งอเมริกากับยุโรปนะครับ จากบริษัทมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์กับ สองพัน ล้านยูโร กลายเป็นฝุ่นในพริบตา แล้วโมเดลเนี่ยมันย้อนกลับมาเกิดในประเทศไทยก็คือ Stark เราจะมาดูว่าต้นแบบมันเป็นยังไงกันดีกว่า
อ่านะครับคือพอเกิดเหตุที่ Stark ตอนนี้กำลังจะ Stark นะที่เราทำคลิปอยู่วันนี้คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายนใช่ไหม
ครับ
หัวกำลังเรื่อง Stark นี่โชยกลิ่นไปทั่วตลาดหุ้นบ้านเรา นักลงทุนรุ่นใหม่ๆหลายคนก็บอกว่า โอ้ยกลตบ้านเราแม่งห่วยละหลวมใช่ไหม
อืม
เออไม่เหมือนฝั่งอเมริกาตลาดหุ้น Wall Street เอามาดูว่าที่นู่นเขาหนาแน่นขนาดไหน
คือเรียกว่า Stark นี่แบบแค่แบบเศษๆเสี้ยว
เออคือ Stark เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ใน top ร้อยของตลาดหุ้นไทย
ๆครับ
ส่วนบริษัทที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยตัวอย่างบริษัทพูดถึงที่มีพฤติกรรมแบบคล้ายๆ Stark ก็คือมีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชี ตกแต่งงบการเงินจากขาดทุนทำให้เป็นกำไรโชว์วันเกิดขึ้นเมื่อประมาณแต่สักปีโซนสักปี สองพัน ครับ
ครับ
ก็กี่ปียี่สิบสาม ปีที่แล้วใช่ไหมประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
คือบริษัทนี้คือบริษัท Enron บริษัท Enron เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจด้านพลังงาน ก็ถือเป็นเบอร์อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งใหญ่สุดด้วยซ้ำมูลค่าของ Market Cap ก็อยู่ใน top สิบ เลยของ Fortune ห้าร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
top สิบ เลยมูลค่าตอนนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่ตัวนั้น
เจ็ดหมื่น ล้าน
ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน ไม่ใช่บาทใช่ไหม
ดอลลาร์ครับ
ดอลลาร์นะ <laughs> ใช่ไหมมูลค่าใหญ่มาก แล้วอยู่ๆจากเดิมที่งบการเงินมาสวยมาดี พอประมาณปี สองพัน ทางเริ่มมีนักวิเคราะห์สงสัยสถานการณ์ของของ Enron ว่าเอ้ยมันยังดีจริงไหม เริ่มตรวจสอบเริ่มได้กลิ่นแปลกๆ ทางกลตอเมริกาก็ตรวจสอบลึกลงไป แล้วท้ายที่สุดก็พบว่ามีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชีนี่แล้วผู้สอบบัญชีไม่เห็นเนอะปรากฏผู้สอบบัญชีในขณะนั้นเป็นหนึ่งใน Big Five ของโลกในขณะนั้น
คือเรียกว่าสมัยนั้นน่ะ ผู้สอบบัญชีมี ห้า บริษัทใหญ่เป็น Big Five
Big Five
แต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้ปัจจุบันเหลือ
ที่
Big Four
เหลือ Big Four เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เหลือ Big Four เพราะหนึ่งใน Five ไปแล้ว
<chuckles>
ไปพร้อมกับ Enron เลยครับ <laughs> ซึ่งในการไปครั้งนั้นก็เพราะว่าไอ้ไอ้หนึ่งใน Big Five นั้นชื่ออาร์เธอร์แอนเดอร์สันนะบริษัทนี้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเขาตรวจสอบไปมาไปให้ความร่วมมือในการปกปิดตกแต่งตัวเลขบัญชีงบการเงินของ Enron
ฮะ
แต่ท้ายที่สุดก็มีการย้อนกลับไปแก้งบการเงินนะครับตรวจสอบกันปีประมาณ สองพันหนึ่ง ย้อนไปแก้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ย้อนไป สี่ ปีปกปิดมาเป็น
เฮ้ย
สิบ ปีเนี่ยตกแต่งตัวเลขบัญชีมาหลายปีเลยนะครับ
พี่ Stark เรานี่ย้อนแค่ปีเดียว <chuckles> ปีสองปีเอง <chuckles>
แต่ Stark จริงก็มีการมีการตกแต่งตัวเลขบัญชีมาหลายปีแล้วนะ
อา
เออแต่ค่อยๆตกแต่งนะจากหลักสิบล้านและหลังๆก็เหิมเกริมเป็นพันล้านหมื่นล้านนะ
มาเฮียหน่อย มาเฮียหน่อย
เออนะชักได้ใจชักได้ใจฝั่งของ Enron เนี่ยก็ย้อนกลับไปแก้ไขจากกำไรในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กลายเป็นขาดทุนเกือบเกือบหกร้อยล้านดอลลาร์แล้วก่อนหน้านั้นก็มีการปกปิดในงบการเงินไม่โชว์หนี้สินย้อนกลับไปแก้ว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีหนี้สินอยู่หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยล้านเนาะไม่ใช่บาทนะดอลลาร์ล้านดอลลาร์ท้ายสุด Enron ก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลายครับจากบริษัทที่พี่นิกบอกมูลค่า เจ็ดหมื่น ล้านก็กลายเป็นล้มละลายแล้วก็บรรดาผู้บริหารทั้งหลายก็บางคนนี้ก็ก็ตายก่อนที่จะจะมีการพิพากษาว่าผิดบางคน
ใช่ครับ
ก็ติดคุกอยู่ประมาณ ห้า ปีเศษๆเพิ่งพ้นโทษไปแล้วก็มีส่วนตัวของ ซี อี โอ ใหญ่เนี่ยก็ทุกวันนี้ยังอยู่ในคุกนะครับก็ยังไม่ได้ออกมาเห็นบอกจะพ้นโทษประมาณสักปี สองพันยี่สิบแปด
อ๋อ
อีก ห้า ปีข้างหน้า
อีกแป๊บเดียว
จะพ้นโทษ นะเออเราอยู่ข้างนอกอีกแป๊บเดียวเราไปถามมัน
<chuckles>
<laughs> ถามที่เขาอยู่ในคุกตอนนี้สิไม่แป๊บอ่ะใช่ไหม
เขาอาจจะชินแล้วก็ได้
งั้น
อยู่ตั้งนานแล้วอาจารย์
<laughs> อยากชินเขาบ้างไหมล่ะ
<laughs>
อันนี้คือตลาดหุ้น Wall Street ที่อเมริกานะที่ดูแล้วน่าเชื่อถือที่สุดสอบโดยงบการเงินรับรองตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีที่เป็นไงฮะ Big Five ในยุคนั้นมีไหมก็มีโกงเหมือนบ้านเรามีแบบนี้นะครับนี่คือบริษัทแรกที่เรายกตัวอย่างไม่ดูนะนะครับ
อา
ส่วนอีกบริษัทนะครับบริษัทหนึ่งนะครับในยุโรปมั่งในเยอรมันในเยอรมันนะครับ
เออ ครับ
คือชื่อว่าบริษัทนี้ชื่อ Wirecard ในเยอรมันบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทติด top ก็คือบริษัทที่ให้บริการด้านแพลตฟอร์มการเงินในอเมริกาครับต่อมาก็ขยายทำธุรกิจไปลงในพวกบัตรเครดิตบัตรเครดิตด้วยครับ
เออสายเทคโน อา เป็นสายเทคโนโลยี
แล้วก็เกิด เกิดเกิดสองสามปีที่ผ่านมานะครับ
เร็ว ๆ นี้เอง
เออเพิ่งเกิดนะครับโดยนักตั้งแต่ปี สองพันแปดเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีการเจอความผิดปกติในงบการเงินโดยคนที่เจอก็ไม่ใช่กลตเยอรมันหรอกนะ Financial Times วารสารที่วิเคราะห์เรื่องด้านการเงินการเงินไปเจอก่อนก็พอไปเจอเสร็จทางผู้บริหารเขาก็มาตอบโต้ว่าเป็นเรื่องความพยายามของคู่แข่งที่จะ discredit เขาแล้วตอนนั้นก็มีผู้ตรวจสอบบัญชีชื่อดังอย่าง อี วาย ก็เข้าไปตรวจสอบว่าไม่ผิดปกติยังไงนี่หว่าก็รับรองความถูกต้องให้
อี วาย
Wirecard ไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีหน่วยงานตรวจสอบของรัฐบาลของของของเยอรมันเองก็คือ BaFin เนี่ยนะครับก็เข้าไปตรวจสอบว่าไม่ผิดปกติอะไรเลยตรวจแล้วนะแล้วก็ยังมีตอนนั้นตรวจสอบพอไม่ผิดก็พยายามไปเอาผิดกับนักลงทุนที่กล่าวหา Wirecard ด้วยนะตอนนั้นนะ
อื้อฮือ
เออไปฟ้องไวกง Wirecard ด้วยตอนนั้นโชคดีเราไม่ได้ตั้งช่อง YouTube ไปวิเคราะห์เขานะ
<chuckles> คือช่วง ช่วงเวลานั้นเนี่ย Wirecard เนี่ยมูลค่าบริษัทอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านยูโร
ทีนี้ถึงตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า BaFin เนี่ยของเยอรมันก็มาปกป้อง Wirecard เราก็เป็นสมบัติชาติเยอรมันกันเลยนะ <laughs> เอามีการออกกฎห้าม
<chuckles>
short sell หุ้นตัวนี้เป็นเฉพาะตัวด้วยห้ามทำ short sell ด้วยนะครับแล้วจนท้ายที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็ผ่านมานานจนกระทั่งว่าไม่ไหวแล้วเริ่มผิดปกติเรื่อยๆท้ายสุดทางบริษัทก็ยอมให้ผู้สอบบัญชีอิสระอีกที่คือ เค พี เอ็ม จี เข้าไปตรวจสอบเพิ่มนะครับเพราะว่าเริ่มสงสัยกันมากขึ้นแล้วเริ่มมีการสงสัยว่าไอ้รายได้ของของ Wirecard ตอนนั้นเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากบริษัทที่อยู่ในแถบอาเซียนอยู่สามบริษัทพอก็ไปตรวจที่ตั้งของไอ้สามบริษัทนั้นปรากฏว่าเป็นแค่บ้านชาวประมงกับบ้านธรรมดา <laughs> แต่ทำรายได้ให้กับ Wirecard ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมกันนะท้ายสุดพอ เค พี เอ็ม จี เข้าไปตรวจสอบก็พบว่างบการเงินไม่ถูกต้องนะและที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นก็คือมีการพบว่าในงบการเงินที่บอกว่ามีเงินไปฝากไว้ที่แบงก์ในฟิลิปปินส์นะครับประมาณเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเนี่ยพบว่าที่ฟิลิปปินส์แจ้งว่าไม่มีแม้แต่บาทเดียวนะ
<chuckles>
นี่คือ Wirecard เยอรมันนะแต่ท้ายที่สุดก็เลยนำไปสู่อะไรครับก็มีการเล่นงานบริษัทและนำไปสู่การฟ้องล้มละลายและที่แสบกว่านั้นคือในขณะที่เริ่มมีข่าวมีปัญหานี่ก็มีตัวละครที่มาเกี่ยวข้องอีกตัวหนึ่ง
คือ
เอาเงินไปลงทุนประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทอะกับ Wirecard ที่ไปลงทุนคือใครไหม SoftBank
SoftBank
ของใครของญี่ปุ่น SoftBank ของญี่ปุ่นไปลงทุนกับ Wirecard ด้วยครับ แต่หลังจากนั้นพอเจอปุ๊บก็พบว่าไอ้ไอ้ที่บอกเงินที่ฝากไว้ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยพอไม่มีอยู่จริงก็คือไอ้เงินเนี่ยเทียบเท่าประมาณกำไรที่เขาแจ้งว่าสิบปีย้อนหลังของ Wirecard รวมกันเลยนะครับ
ครับ
อาซึ่งก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วในตอนนี้ก็หุ้นราคาหุ้นก็ร่วงลงไปประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวนี้งั้นเงินที่ SoftBank ญี่ปุ่นไปลงก็ก็หายไปตาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ก็เริ่มตั้งข้อหาเริ่มมีการฟ้องร้องแล้วก็บอกว่าตัว ซี โอ โอ ของ Wirecard เองก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยไปนะในตอนนี้อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีการปกปิดตัวเลขงบการเงินบัญชีของบริษัทระดับยักษ์ใหญ่ที่เยอรมันภาคภูมิใจกัน
ครับ
นี่คือสองบริษัทตัวอย่างสองบริษัทในสองตลาดหลักทรัพย์ที่น่าเชื่อถือของโลกนะมีกลตที่น่าจะอยู่ในขั้นที่มาตรฐานเป็นไงครับ
โอ้โฮ มาตรฐานยุโรปนี่แบบยืนหนึ่ง
เออยุโรปหนึ่งวอลสตรีทนี่มันเป็นต้นแบบไปใช่ป่ะถูกป่ะ
ใช่ครับ
งั้นอยากจะบอกเพื่อนๆตรงนี้ว่าไม่ใช่เฉพาะที่ไทยนะครับที่เราเรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเรื่องมือไม่ถึงเออที่นู่นเขาก็มีครับอเมริกาก็มียุโรปก็มีนะงั้นหลายๆที่มีตอนนี้ผมจำชื่อบริษัทที่อังกฤษเมื่อไม่กี่ปีนี้ไม่ได้ว่าชื่อบริษัทอะไรแต่ไม่ใหญ่มากบริษัทไม่ใหญ่มากนะก็มีการตกแต่งตัวเลขบัญชีเช่นกันแล้ว ซี อี โอ ก็หนีไปเหมือนกันนะส่วนนั้นในบ้านเราที่กำลังดังคือ Stark ตอนนี้อยู่มาติดตามกันต่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะจบลงที่แบบไหนคือสารภาพผิดแล้วสุดท้ายจะจบลงจะมีใครติดคุกกี่คนมาติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ
อ่านี่ย้อนรอยให้ดูกันว่าเคยมีคดีแบบนี้เคยมีกรณีแบบนี้เกิดที่ตลาดที่น่าเชื่อถือเมืองนอกกันมาก่อนเราแล้วนะครับทั้ง ยี่สิบ ปีก่อนทั้งเมื่อไม่กี่ปีก็ยังเพิ่งเกิดกันอยู่นะถามว่ายังจะมีต่อไหมในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราในโลกยังจะมีต่อไหมตอบไม่ได้ยังมีต่อไหมแต่ที่แน่ๆที่อยากจะบอกพวกเราก็คือว่าในหลักของการลงทุนเราไม่สามารถเชื่ออะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กราฟเทคนิคเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานที่อ่านงบการเงินที่โชว์ก็ไม่ได้เชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหลักการคืออะไรครับอย่าอย่า all in เลยครับอย่าทิ้งเงินก้อนเดียวกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเรานึกภาพถ้าเกิดเราลงทุนเงินทั้งชีวิตลงที่ Stark ทั้งชีวิตลงที่ Wirecard ทั้งชีวิตลงไว้ที่ Enron จะเกิดอะไรขึ้น งั้นกระจายความเสี่ยงดีที่สุดครับเพราะกระจายโดนทุกตัวก็ยอมสารภาพเถอะครับท่านนั้น
ก็ Stark นี่หุ้นกู้โดนกัน
หุ้นกู้เอ่ย warrant เอ่ยดูหมดนะครับหลักการลงทุนลงทุนมีความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงด้วยการกระจายความเสี่ยง
อา ครับ ก็ต้องมี money management กันนะครับ เราจะได้แบบ save ตัวเองนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงไปในตัวด้วยดีกว่า
ครับงั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อา ครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หรือคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ